ผมชื่อโจครับ นี่คือเรื่องราวของผม ผมมีเรื่องราวที่อยากจะลืม แต่ก็ไม่เคยลืมได้ลง และมันก็คงจะอยู่เป็นตราบาปในชีวิตของผมแบบนี้ไปจนวันตาย เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความคึกคะนอง ความขบถ และความโง่เขลาของวัยหนุ่ม ที่คิดจะท้าทายต่อรากเหง้าของตัวเอง ผมเกิดและโตในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคอีสาน ชีวิตของผมมันก็เหมือนกับหนุ่มสาวในต่างจังหวัดอีกหลายคน คือมีความฝันอยากจะหนีไปจากความแร้นแค้น ไปสร้างเนื้อสร้างตัวในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพ ผมเบื่อหน่ายกับชีวิตชาวไร่ชาวนาที่ต้องตรากตรำทำงานกลางแดด เบื่อหน่ายกับความเชื่อและประเพณีเก่าๆ ที่ผมมองว่ามันงมงายและเป็นตัวถ่วงความเจริญ แต่ไม่ว่าผมจะพยายามดิ้นรนแค่ไหน ผมก็ไม่เคยหนีไปจากที่นี่ได้พ้น ด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราลงทุกวัน และย่าบัว ย่าของผม ผู้เป็นเหมือนศูนย์กลางแห่งความเชื่อและความยึดมั่นในประเพณีของครอบครัว สิ่งที่ผมเกลียดและรู้สึกอึดอัดใจมากที่สุด คือศาลปู่ย่าประจำตระกูลของเรา มันไม่ใช่ศาลไม้สวยๆที่ตั้งอยู่ในรั้วบ้านเหมือนบ้านอื่นๆ แต่มันเป็นศาลไม้เก่าๆที่สร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ดูขลังและน่าเกรงขามตั้งอยู่บนที่ดินบรรพบุรุษท้ายหมู่บ้าน ใต้ร่มเงาของต้นโพขนาดมหึมา ที่แผ่กิ่งก้านสาขาราวกับมือของปีศาจ ลำต้นของต้นโพนั้นบิดเบี้ยวเป็นปุ่มปม มีผ้าเจ็ดสีผูกไว้จนแทบมองไม่เห็นเปลือกไม้ ตัวศาลเองก็ผุพังไปตามกาลเวลา มีตะไคร่น้ำขึ้นจับเป็นสีเขียวคล้ำ แต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าไปบูรณะซ่อมแซม เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณของปู่และย่าทวดผู้เป็นต้นตระกูลของเรา ยังคงสิงสถิตและปกปักรักษาลูกหลานอยู่ที่นั่น ย่าบัวจะคอยดูแลทำความสะอาดและนำเครื่องเซ่นไปไหว้ทุกวันพระไม่เคยขาด ท่านมักจะพร่ำสอนผมอยู่เสมอถึงความสำคัญของการเคารพบรรพบุรุษ และเล่าเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารต่างๆของศาลปู่ย่าให้ฟัง ว่าเคยมีคนต่างถิ่นมาลบหลู่แล้วก็ต้องมีอันเป็นไป หรือเคยมีลูกหลานในตระกูลที่เจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุ พอไปบนบานศาลกล่าวที่ศาลแห่งนั้นก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง แต่สำหรับผมแล้วเรื่องเล่าเหล่านั้นมันก็เป็นแค่นิทานหลอกเด็ก และศาลปู่ย่ามันก็เป็นแค่สัญลักษณ์ของความงมงายที่พันธนาการชีวิตของผมไว้กับที่นี่ ความอึดอั้นตันใจของผมมันมาถึงจุดระเบิดในคืนหนึ่ง หลังจากที่ผมเพิ่งได้รับข่าวร้ายว่าบริษัทในกรุงเทพที่ผมสมัครงานไว้และหวังไว้มาก กลับปฏิเสธที่จะรับผมเข้าทำงาน ความฝันที่จะหนีไปจากที่นี่มันพังทลายลงอีกครั้ง ผมโมโห โทษโชคชะตา โทษครอบครัว และโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉุดรั้งผมไว้ ผมดื่มเหล้าย้อมใจจนเมาไม้ขาดสติ และความคึกคะนองและความคิดชั่วร้ายมันก็ผุดขึ้นมาในหัว ในเมื่อผมหนีไปจากที่นี่ไม่ได้ ผมก็จะทำลายสัญลักษณ์ที่น่ารังเกียจที่สุดของที่นี่ซะ คืนนั้นท่ามกลางความมืดมิดและเสียงเห่าหอนของสุนัข ผมเดินโซซัดโซเซไปยังศาลปู่ย่าท้ายหมู่บ้าน ผมยืนจ้องมองศาลไม้เก่าๆหลังนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง
ปู่ย่าอะไรวะ ผมไงสิ้นดี ถ้ามีจริงอ่ะแน่จริงก็ออกมาให้เห็นสิวะ มาดูสิ ว่าพวกท่านน่ะจะทำอะไรผมได้
ผมตะโกนกลด่าพร้อมกับใช้เท้าถีบเข้าไปที่เสาของศาลนั้นอย่างสุดแรง แต่ตัวศาลก็แค่สั่นไหวเล็กน้อยเท่านั้น ความโกรธของผมยิ่งพลุ่งพล่าน ผมปีนขึ้นไปบนตัวศาลแล้วก็ปัสสาวะรดลงมาบนเครื่องเซ่นไหว้ที่ย่าบัวเพิ่งจะนำมาถวายเมื่อตอนเย็น จากนั้นผมก็ใช้มือหักเอาช่อฟ้าไม้แกะสลักเล็กๆที่อยู่บนยอดหลังคาศาลออกมา กะว่าจะเอามันไปโยนทิ้งน้ำเพื่อความสะใจ ทันทีที่ช่อฟ้านั้นหลุดออกมาจากตัวศาล ผมก็รู้สึกถึงลมกรรโชกแรงที่พัดพลุบเข้ามาปะทะร่าง อากาศรอบตัวเย็นจะเยือกลงอย่างฉับพลัน แล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนแก่กำลังถอนหายใจยาวๆดังมาจากข้างในศาล ผมตกใจจนแทบสิ้นสติ ความเมาไม้หายไปเป็นปลิดทิ้ง เหลือเพียงความหวาดกลัวที่เข้ามาแทนที่ ผมรีบโดดลงมาจากศาลแล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยในมือของผมนั้นก็ยังคงกำช่อฟ้าไม้แกะสลักชิ้นนั้นเอาไว้แน่น เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ผมจำเรื่องราวเมื่อคืนได้ลางๆ แต่ก็พยายามจะหลอกตัวเองว่ามันคงจะเป็นแค่ความฝันที่เกิดขึ้นจากฤทธิ์ของสุรา ผมมองไปที่ช่อฟ้าไม้แกะสลักที่วางอยู่บนหัวเตียง มันคือหลักฐานว่าสิ่งที่ผมทำลงไปนั้นคือความจริง ผมรู้สึกผิดและกลัวขึ้นมาจับใจ แต่ด้วยทิฏฐิและความดื้อรั้น ผมก็ยังไม่ยอมไปสารภาพผิดกับใคร และแอบเอาช่อฟ้านั้นไปซ่อนไว้ที่ใต้เตียง วันนั้นทั้งวัน ผมรู้สึกเหมือนมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อยไปทั้งตัว และรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ผมเริ่มใจชื้นขึ้นมาบ้าง คิดว่าบางทีผีปู่ย่าอาจจะไม่มีจริงอย่างที่ผมคิดแต่ผมคิดผิด การลงทัณฑ์ของพวกท่านมันไม่ได้มาในรูปแบบของการหลอกหลอนให้ตกใจกลัว แต่มันมาในรูปแบบที่น่าสะพรึงและแยบยลยิ่งกว่านั้น มันคือการทวงคืนตัวตนของผม มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆผมเริ่มไอออกมาเป็นเสียงแหบๆเหมือนคนแก่ ทั้งที่ผมไม่เคยไอแบบนี้มาก่อน จนย่าบัวถึงกับทักขึ้นว่า
เอาคือไอ้คือจังผู้เฒ่าแท้เนาะบักโจ
ผมได้แต่หัวเราะแห่ๆกลบเกลื่อนไป ผมเริ่มชอบนั่งไขว่ห้างแล้วก็กระดิกเท้าเป็นจังหวะ ซึ่งเป็นท่าทางที่ผมไม่เคยทำมาก่อน แต่ย่าบัวก็ทักอีกว่ามันเป็นท่าประจำของพ่อท่านซึ่งก็คือปู่ทวดของผมในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ผมเริ่มฝันแปลกๆว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในทุ่งนาที่กว้างใหญ่ ในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องจักร ผมรู้สึกถึงความร้อนระอุของแสงแดดที่แผดเผาผิวหนัง ความเหนื่อยล้าจากการไถนาด้วยควายและความสุขเล็กๆน้อยๆจากการได้กินข้าวง่ายๆกับครอบครัวในกระท่อมปลายนา มันคือความทรงจำที่ไม่ใช่ของผม แล้วผมก็เริ่มมองเห็นพวกเขา บางครั้งที่ผมส่องกระจกผมจะเห็นเงาสะท้อนของตัวเองกลายเป็นใบหน้าของชายชราที่ผมไม่รู้จัก ใบหน้านั้นเหี่ยวย่นและมีแววตาที่ดุดัน พอผมกระพริบตาอีกครั้ง เงาสะท้อนก็จะกลับไปเป็นใบหน้าของผมเหมือนเดิม เวลาที่ผมอยู่คนเดียวในห้องผมจะเห็นเงาตะคุ่มของชายหญิงชราในชุดไหมโบราณ นั่งหรือยืนอยู่ในมุมห้อง พวกเขาไม่ได้เข้ามาทำร้ายผม พวกเขาแค่อยู่ตรงนั้น และจ้องมองผมด้วยสายตาที่เรียบเฉยเหมือนกำลังสังเกตการหรือควบคุมบางสิ่งบางอย่างในตัวผม ผมเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป มันเหมือนกับว่าผมกำลังสูญเสียการควบคุมร่างกายและความคิดของตัวเองไปทีละน้อย ความสะพรึงกลัวมันทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ จนผมไม่สามารถที่จะปฏิเสธหรือหลอกตัวเองได้อีกต่อไป เสียงของผมเริ่มเปลี่ยน บางครั้งเวลาที่ผมพูดคุยกับคนอื่นเสียงของผมก็จะแหบพร่าและทุ้มต่ำอย่างน่าประหลาด และผมก็จะเผลอพูดคำศัพท์หรือว่าสำเนียงอีสานโบราณที่ผมไม่เคยได้ยินหรือว่ารู้จักมาก่อนออกมา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมกำลังพูดคุยกับพ่อในเรื่องของการทำนา จู่ๆผมก็พูดขึ้นมาเองว่า
สมัยปู่น่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้อ มันต้องเอาใจแม่โพธิ์ศพเพิ่นก่อน
พ่อกับแม่มองหน้าผมอย่างตกตะลึง เพราะแม่โพศพเป็นความเชื่อโบราณที่คนรุ่นใหม่แทบจะไม่มีใครพูดถึงกันแล้ว และที่น่ากลัวคือผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมพูดประโยคนั้นออกไปได้อย่างไร ความทรงจำที่ไม่ใช่ของผมเริ่มไหลบ่าเข้ามาในหัวมากขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นภาพของสงครามในสมัยก่อน เห็นภาพของความอดอยากแร้นแค้น เห็นภาพของพิธีกรรมโบราณต่างๆที่บรรพบุรุษของผมเคยปฏิบัติ ภาพเหล่านั้นมันชัดเจนจนเหมือนกับว่าผมได้เป็นอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเอง ร่างกายของผมเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ผิวของผมเริ่มแห้งกร้านและเหี่ยวย่นลงอย่างรวดเร็ว ผมเริ่มปวดหลังปวดเอวเหมือนคนแก่ และที่น่าประหลาดที่สุดคือผมเริ่มอยากเคี้ยวหมาก ทั้งที่ผมเกลียดกินของมันเข้าไส้ แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะห้ามความอยากนั้นได้ ผมต้องแอบไปขโมยหมากพลูของย่าบัวมากิน แล้วก็พบว่ารสชาติของมันช่างหอมหวานถูกปากผมเสียเหลือเกิน เหล่าวิญญาณบรรพบุรุษเริ่มปรากฏตัวให้ผมเห็นบ่อยขึ้น พวกเขาไม่ได้มาแค่ในห้องนอนอีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาอยู่กับผมทุกที่ ผมเห็นปู่ทวดนั่งสูบยาเส้นอยู่ที่หัวบันได ผมเห็นย่าทวดนั่งตำหมากอยู่ที่ชานเรือน ผมเห็นบรรพบุรุษคนอื่นๆที่ผมไม่รู้จักหน้าค่าตานั่งมองผมกินข้าว พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกับผมเลยแต่การมีอยู่ของพวกเขามันคือการตอกย้ำว่า ผมกำลังถูกกลืนกินโดยสายเลือดของตัวเอง เพื่อนฝูงเริ่มตีตัวออกห่างจากผม พวกเขาบอกว่าผมดูเหมือนคนแก่ พูดจาไม่รู้เรื่อง เนื้อตัวมีแต่กลิ่นหมากกลิ่นพลู ผมกลายเป็นคนโดดเดี่ยว ถูกขังอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น กรงที่สร้างขึ้นจากสายเลือดและประเพณีที่ผมเคยรังเกียจ ผมกลัวกลัวจนแทบจะเสียสติ ผมรู้แล้วว่านี่คือการลงทัณฑ์ของศาลปู่ย่า พวกท่านไม่ได้ต้องการจะฆ่าผม แต่พวกท่านกำลังจะลบตัวตนของไอ้โจคนเดิมทิ้งไป แล้วก็สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาแทนที่ ตัวตนที่เป็นทายาทผู้สืบทอดที่ดีในแบบที่พวกท่านต้องการ ผมทนกับสภาพนี้ต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ผมไม่อยากจะกลายเป็นคนอื่น ผมยังอยากจะเป็นไอ้โจคนเดิม คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจคุกเข่าลงต่อหน้าย่าบัว แล้วก็สารภาพบาปทั้งหมดที่ผมได้ทำลงไป ผมร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเด็กๆเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผมให้ท่านฟัง ย่าบัวนั่งฟังผมนิ่งๆแววตาของท่านเต็มไปด้วยความผิดหวังความสงสารและความเข้าใจ
ย่าก็สงสัยอยู่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับโต
ย่าบัวพูดเสียงเรียบ
ในที่สุดโตก็ยอมรับผิดสักเทียเนาะ สิ่งที่โตเฮ็ดลงไปนั่นนะมันเป็นบาปนักหนาสาหัสคักเด้อ โตบ่ได้ลบหลู่แค่ศาลใหม่เก่าๆ แต่โตนั่นกำลังลบหลู่รากเหง้าของเก่าของ ลบหลู่ดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายที่เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองพวกเฮามา
ผมก้มลงกราบเท้าท่าน ย่าครับช่วยผมด้วย ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ผมอยากกลับไปเป็นคนเดิมย่า ช่วยผมด้วย ย่าบัวถอนหายใจยาว
มันบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วเด้อบักหลา การขอขมาต่อผีบรรพบุรุษนั่นนะ มันต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามจารีตประเพณีโบราณแล้วก็บ่มีไผฮู้ว่าเพิ่นสิยอมให้อภัยโตบ่
ย่าบัวบอกว่าการขอขมาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การจุดธูปเทียนหรือถวายเครื่องเซ่นไหว้ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือพิธีกรรมที่เรียกว่าการส่งขันขอขมา ที่ต้องใช้ความศรัทธาความสำนึกผิดและความกล้าหาญอย่างถึงที่สุด ย่าบัวเริ่มเตรียมการสำหรับพิธีกรรมในวันรุ่งขึ้นซึ่งจะต้องทำที่ศาลปู่ย่าแห่งนั้น ท่านให้ผมไปเอาช่อฟ้าที่ผมซ่อนไว้ใต้เตียงออกมา แล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำมนต์7 วัด ท่านเตรียมเครื่องขอขมาต่างๆซึ่งประกอบไปด้วยขันห้าดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่มีดและที่สำคัญคือเสื้อผ้าของผมที่ผมใส่ไปในวันที่ลบหลู่ศาล ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเดินเข้าไปในแดนประหารแต่ผมก็ไม่มีทางเลือกอื่น ในคืนเดือนแรมที่มืดมิดและเงียบสงัด ผมกับย่าบัวเดินทางไปยังศาลปู่ย่าท้ายหมู่บ้านอีกครั้ง บรรยากาศในคืนนี้มันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคืนไหนๆที่ผ่านมา ลมพัดแรงจนกิ่งของต้นโพเสียดสีกันดังแกรกกราก เสียงนกแสกที่เกาะอยู่บนยอดไม้ร้องทักทายพวกเราด้วยเสียงที่บาดแก้วหู ย่าบัวให้ผมคุกเข่าลงต่อหน้าศาลปู่ย่า วางเครื่องขอขมาทั้งหมดไว้เบื้องหน้า แล้วท่านก็เริ่มสวดคาถาด้วยภาษาบาลี ผมก็ลงกราบศาล3 ครั้งแล้วก็เริ่มกล่าวคำขอขมาที่ย่าบัวสอนให้ ผมสารภาพบาปทั้งหมดที่ทำลงไป ยอมรับในความโง่เขลาและความคึกคะนองของตัวเอง และอ้อนวอนขอให้ดวงวิญญาณของปู่ย่าตายายโปรดเมตตาและให้อภัยผมด้วยเถิด ผมพูดไปร้องไห้ไป น้ำตาแห่งความสำนึกผิดมันไหลออกมาไม่หยุด ในขณะที่ผมกำลังกล่าวคำขอขมาอยู่นั้น ผมก็รู้สึกถึงบรรยากาศรอบตัวที่เปลี่ยนไป อากาศเย็นลงอย่างฉับพลัน และมีร่างโปร่งแสงของชายหญิงชราจำนวนมากปรากฏขึ้นรอบๆตัวผม พวกเขาคือบรรพบุรุษของผม ทุกคนต่างจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่เรียบเฉยและน่าเกรงขาม เหมือนกำลังรอฟังคำพิพากษา แล้วผมก็เห็นภาพในหัวของผม ผมเห็นตัวเองในอนาคต ผมกลายเป็นชายชราหลังค่อมที่ถูกล่ามโซ่ตรวนไว้กับศาลปู่ย่าแห่งนี้ ผมต้องกลายเป็นผีเฝ้าศาลชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อไว้ไปชั่วนิรันดร์ ผมกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว
ข้าแต่ปู่ย่าตายายผู้ศักดิ์สิทธิ์บักโจมันสำนึกผิดแล้ว มันยอมรับในความผิดบาปของมันแล้ว โทษของมันก็หนักหนาสาหัสเกินพอแล้ว ขอให้พวกท่านจงโปรดเมตตาประทานอภัยให้มันนำแน่เด้อ อย่าให้มันต้องตกอยู่ในอเวจีชั่วกับชั่วกันเลย
ย่าบัวตะโกนขึ้นพร้อมกับใช้มีดกรีดลงไปที่ปลายนิ้วของตัวเองแล้วหยิบช่อฟ้าขึ้นมา ท่านใช้เลือดของท่านทาลงไปบนรอยหักนั้นแล้วก็พยายามจะนำมันกลับไปต่อที่เดิมบนยอดของหลังคาศาล ทันใดนั้นเองก็เกิดแสงสว่างวาบขึ้นที่ตัวศาล เหล่าวิญญาณบรรพบุรุษที่ล้อมรอบผมอยู่ค่อยๆมีสีหน้าที่อ่อนโยนลง แล้วผมก็ได้ยินเสียงที่ก้องกังวานอยู่ในหัวของผม เสียงของชายชราที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจและความเมตตา
ในเมื่อโตหูจักสำนึกผิด แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยค้ำประกันให้ พวกเขาก็สิให้อภัยโตในครั้งนี้ แต่โตนั้นต้องจดจำเอาไว้เสมอว่า รากเหงาคือสิ่งที่โตจะบ่มีมื้อหนีพ้น จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของโต เพื่อสืบทอดแล้วก็ดูแลรักษาในสิ่งที่พวกเขาได้สร้างขึ้นมา นั่นคือคำพิพากษาและคือหน้าที่ของโต นับแต่นี้เป็นต้นไป
พูดจบเหล่าวิญญาณบรรพบุรุษก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับแสงสว่างที่ดับวูบลง ทุกอย่างกลับสู่ความสงบอีกครั้ง หลังจากคืนแห่งการพิพากษานั้นผ่านพ้นชีวิตของผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาการแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นกับผมค่อยๆหายไป ผมไม่ต้องฝันร้ายไม่ต้องได้ยินเสียงกระซิบและไม่ต้องเห็นภาพหลอนอีกต่อไป ผมกลับมาเป็นไอ้โจคนเดิมได้อีกครั้ง แต่ก็ไม่ทั้งหมด รอยแผลเป็นทางจิตใจมันยังคงอยู่และมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในตัวผมอย่างถาวร บางครั้งผมก็ยังคงเผลอพูดจาหรือทำท่าทำทางเหมือนคนแก่โดยที่ไม่รู้ตัว ผมยังคงมีความทรงจำบางส่วนของบรรพบุรุษฝังอยู่ในหัว และอีกอย่างผมกลายเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ ผมสามารถมองเห็นและสื่อสารกับวิญญาณได้การลบหลู่ในครั้งนั้นมันได้เปิดประตูบางอย่างในตัวผม ประตูที่จะไม่มีวันปิดลงได้อีกเลย วิญญาณปู่ย่าตายายได้ให้อภัยผมแต่พวกท่านก็ได้เลือกผมแล้ว ผมตัดสินใจล้มเลิกความฝันที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ ยอมรับในชะตากรรมและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หลังจากที่ย่าบัวได้เสียชีวิตลงในอีกไม่กี่ปีต่อมา ผมก็ได้กลายเป็นผู้ดูแลศาลปู่ย่าประจำตระกูลอย่างเต็มตัว ผมทำหน้าที่นั้นด้วยความเคารพและเต็มใจ เพราะรู้ดีว่ามันคือหนทางเดียวที่ผมจะสามารถชดใช้ในความผิดบาปที่ผมได้ก่อเอาไว้ได้ ทุกวันนี้ผมก็ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเดิมใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและคอยดูแลรักษาศาลปู่ย่าแห่งนั้นไม่เคยขาด ผมไม่รู้สึกอึดอัดหรือเกลียดชังในโชคชะตาของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เพราะผมได้เรียนรู้แล้วว่าการยอมรับในรากเหง้าของตัวเอง มันก็อาจจะเป็นความสุขที่แท้จริงที่เราตามหามาทั้งชีวิต และถึงแม้ว่าผมจะต้องอยู่กับสัมผัสพิเศษที่น่าหวาดกลัวนี้ไปตลอดชีวิตแต่ผมก็ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะผมรู้ดีว่าผมมีปู่ย่าตายายคอยปกปักรักษาและชี้นำทางให้ผมอยู่เสมอ และหากถ้าชอบคอนเทนต์เหล่านี้รบกวนท่านช่วยกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตาม The Shadows เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ